ชายคนหนึ่งกลับไปยังบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่เขาอยากลืม แต่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องที่เงียบสงัดทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด รูปถ่ายปริศนาเงาดำที่คืบคลานและเสียงกระซิบจากอดีตที่เขาไม่อาจหนี เรื่องราวความลับอันน่าสะพรึงกำลังจะถูกเปิดเผยแต่คำถามคือเขาจะรอดออกไปจากที่นั่นได้หรือไม่ ติดตามจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วคุณจะได้รู้ว่าบางสิ่งไม่มีวันยอมถูกลืม นี่คือเรื่องราวในประเทศไทยที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความตื่นเต้น เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องไปทั่วตรอกแคบ ลมเย็นพัดผ่านร่างของเขาสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะอากาศเย็น แต่เพราะบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เขายืนอยู่หน้าประตูไม้เก่าแก่สีลอกเป็นแผ่น กลิ่นอับชื้นของไม้ผุและฝุ่นก่อหนาแน่นจับจมูก มือของเขาเอื้อมไปแตะลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เมื่อผลักประตูเข้าไปมันส่งเสียงลั่นเอียด ด้านในมีเพียงแสงไฟกระพริบจากหลอดไฟเก่า เงาของบางสิ่งขยับไหวตรงมุมห้อง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระแวดระวัง กลิ่นแปลกๆโชยมาคล้ายสนิมและของเน่าเสีย พื้นไม้ส่งเสียงดังใต้ฝ่าเท้า และทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากข้างหลัง เขาหันขวับไปทันที ดวงตาจับจ้องไปยังเงามืดตรงมุมห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่ ใกล้เข้ามา ลมหายใจของเขาสะดุดมือเย็นเฉียบกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เงาสะท้อนบางอย่างบนกระจกหน้าต่างที่แตกร้าว เป็นร่างของใครบางคน เขาหันกลับไปอีกครั้ง ว่างเปล่า แต่กลิ่นสนิมนั้นแรงขึ้นราวกับโลหิตสด เขากลืนน้ำลายลำคอแห้งผาก มือเอื้อมไปแตะผนังค้นหาสวิตช์ไฟ แต่ก่อนที่เขาจะกดเปิด เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้ๆ หู เสียงแหบพร่าไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เขาสะดุ้งถอยหลังไปชนกับโต๊ะไม้ บางสิ่งตกลงพื้นดังก้องในห้องเงียบ เขาเหลือบมองลงไป แล้วดวงตาก็เบิกกว้าง มันเป็นรูปถ่ายเก่าฉีกขาดและซีดจาง ในภาพนั้นเป็นเขาเอง แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเขาในรูป คือเงาดำที่กำลังยิ้มให้เขา หัวใจของเขาเต้นรัวร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึง เขาไม่เคยถ่ายภาพนี้ไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่เงาดำนั้นมันยืนอยู่ข้างหลังเขา เหมือนกับตอนนี้ ลมหายใจร้อนๆเป่ารดต้นคอ เขากลั้นหายใจกล้ามเนื้อเกร็งแน่น แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากลับมาแล้ว เสียงนั้นเย็นยะเยือกราวกับเล็ดลอดออกมาจากใต้พื้นโลก เขาพยายามขยับขาแต่ราวกับมีบางสิ่งเหนี่ยวรั้งเอาไว้ มือสั่นระริกกำรูปถ่ายแน่น แสงไฟในห้องกระพริบถี่ขึ้นก่อนจะดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง แต่เขารู้ เขาไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไป ความมืดแน่นขนาดราวกับกลืนกินทุกอย่างรอบตัว เขาพยายามเพ่งสายตาแต่สิ่งเดียวที่มองเห็น คือเงาดำนั้น มันไม่ใช่เพียงเงาแต่เป็นบางสิ่งที่มีชีวิต บางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป มันเดินวนรอบตัวเขาช้าๆ เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้อง ลมหายใจอุ่นร้อนที่ใกล้เข้ามา แล้วเสียงแหบพร่าก็กระซิบอีกครั้ง เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ร่างของเขาชาวาบความทรงจำบางอย่างแวบเข้ามาในหัว เขาเคยอยู่ที่นี่ เคยยืนอยู่ตรงนี้ และเคยเผชิญหน้ากับมันมาก่อน แต่เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น มือของเขาสั่นเทาค่อยๆเอื้อมไปข้างหน้า ปลายนิ้วสัมผัสกับอากาศเย็นเยียบ แล้วจู่ๆ บางสิ่งก็คว้าข้อมือเขาแน่น แรงบีบแน่นราวกับเหล็กตรึง ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูก เขาพยายามดึงมือออกแต่ยิ่งขัดขืน แรงบีบยิ่งเพิ่มขึ้น ความเจ็บแล่นปราดไปทั่วแขน แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม เจ้าทิ้งข้าไป เขากลืนน้ำลายฝืนตัวไม่ให้สั่น ความทรงจำเริ่มพรั่งพรูกลับมา บ้านหลังนี้ เขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ แต่บางสิ่งเกิดขึ้นบางสิ่งที่เขาพยายามลืม ภาพเลือนรางปรากฏขึ้นในหัว ร่างของใครบางคน ล้มลงท่ามกลางแอ่งเลือด เสียงร้องสุดท้ายยังคงก้องอยู่ในความเงียบ เขาหอบหายใจถี่ขึ้นรู้สึกถึงเงานั้นที่ขยับเข้ามาใกล้ และเมื่อแสงไฟกระพริบติดขึ้นชั่วขณะ เขาเห็นมันชัดเจน ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวงโบ รอยยิ้มเย็นชาบิดเบี้ยวอย่างน่าสะพรึง มันกระซิบเสียงเบาแต่ชัดเจน ถึงเวลาที่เจ้าต้องจำแล้ว ร่างของเขาสั่นสะท้าน ความเย็นแล่นผ่านแนวกระดูกสันหลัง ภาพความทรงจำเริ่มชัดเจนขึ้น เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงนี้ ในคืนฝนตกเช่นเดียวกัน แต่ในคืนนั้นมือของเขาถือบางสิ่งไว้ มีดเล่มหนึ่ง เลือดเปรอะเปื้อนปลายคม เสียงกรีดร้องดังก้องในหัว เสียงของใครบางคน ใครบางคนที่เขาเคยรัก เขาหอบหายใจหัวใจเต้นรัวราวกับจะแตกออก เงาดำนั้นไม่ใช่เพียงภาพหลอน มันคืออดีตของเขาเอง มือของมันยังคงบีบข้อมือของเขาแน่น เขาพยายามดิ้นรนแต่เรี่ยวแรงหายไปหมด เงานั้นก้มลงมาใกล้ ดวงตาสีดำสนิทจ้องลึกเข้ามา ราวกับจะดูดกลืนเขาไปทั้งร่าง แล้วมันก็พูดชัดเจน คืนสิ่งที่ข้าสมควรได้รับ เสียงของมันแปร่งพร่าแฝงด้วยความโกรธแค้น เขาส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ไม่นะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง เงาดำนั้นยิ้มกว้างขึ้น แล้วสิ่งสุดท้ายที่เขารู้สึก คือแรงฉุดกระชากมหาศาล ดึงเขาจมหายไปในความมืดมิด ร่างของเขาถูกดึงลงไป เหมือนตกลงในเหวลึกที่ไร้จุดสิ้นสุด เสียงลมหายใจของเขาสะท้อนก้องในความว่างเปล่า ร่างกายหนักอึ้งแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เงาดำยังคงอยู่ข้างหน้า ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องเขาไม่ละไปไหน จำได้หรือยัง เสียงนั้นเย็นเยียบคล้ายลมหายใจแห่งความตาย ภาพความทรงจำกระแทกเข้ามาในหัว เขายืนอยู่เหนือร่างของหญิงสาว เธอจ้องขึ้นมาที่เขา ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด เลือดอุ่นๆไหลซึมลงบนพื้นไม้ เสียงฝนกระหน่ำจากภายนอก เขาจำได้แล้ว เขาเป็นคนทำ เป็นมือของเขาเองที่ถือมีด เขาไม่อยากเชื่อไม่อยากยอมรับ ไม่ข้าไม่ได้อยากทำ เสียงของเขาสั่นเครือแต่เงานั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย้ยหยันแฝงความเศร้าปะปนไป แต่เจ้าก็ทำไปแล้ว เงานั้นค่อยๆเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบสัมผัสหน้าผากของเขา แล้วทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวก็พลันสว่างวาบ เสียงกรีดร้องดังแทรกเข้ามาในโสตประสาท ร่างของเขาร่วงลงกระแทกกับพื้นแข็ง เขากระพริบตาทีๆปรับสายตาให้เข้ากับแสงสลัว เขาอยู่ในห้องเดิม พื้นไม้เก่า ผนังแตกร้าว แต่สิ่งที่แตกต่างออกไป คือร่างของหญิงสาวที่นอนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเธอซีดเซียว ริมฝีปากแห้งแตก และดวงตาของเธอ จ้องมองตรงมาที่เขา ดวงตาคู่นั้นไร้แววแต่เต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เขาไม่สามารถตอบได้ ร่างกายของเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอตายไปแล้ว เขาถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับกำแพง ลมหายใจติดขัดความเย็นแล่นไปทั่วร่าง แต่ร่างของหญิงสาวนั้นค่อยๆ ขยับ แขนที่เคยแน่นิ่งเริ่มยกขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังพยายามเอื้อมมาหาเขา เจ้าจำข้าได้แล้วใช่ไหม เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อนในหัวอีกต่อไป มันดังขึ้นจริงๆ ริมฝีปากซีดขยับพูดดวงตายังคงจับจ้อง เขาส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น เธอเอียงคอเล็กน้อยรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าซีดเผือด แต่เจ้าก็เลือกไปแล้ว เธอขยับตัวลุกขึ้นนั่งอย่างเชื่องช้า เสียงข้อต่อกระดูกดังลั่นหน้าขนลุก กลิ่นสนิมและความเน่าเสียอบอวน เขากลั้นหายใจหัวใจเต้นรัว เขาควรหนีไปจากที่นี่ แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ เท้าของเขาหนักอึ้งราวกับมีบางสิ่งตรึงเอาไว้ เธอค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ ใบหน้าอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่นิ้ว ดวงตาสีดำสนิทจ้องลึกเข้ามา เสียงกระซิบเย็นเยียบลอดออกจากริมฝีปากแห้งแตก คืนชีวิตของข้ามา มือซีดขาวเอื้อมมาจับคอของเขาแน่น บีบแน่นขึ้น แน่นขึ้น เขาพยายามดิ้นรนมือคว้าจับอากาศ ปากพยายามร้องออกมาแต่เสียงไม่สามารถเล็ดลอดออกไปได้ ความมืดเริ่มคืบคลานเข้าสู่สติสัมปชัญญะ ร่างของเขาสั่นสะท้านความเจ็บปวดแทรกซึมทุกอนู ก่อนที่สติทุกอย่างจะดับวูบลง เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเธอ เขาสะดุ้งเฮือกลมหายใจขาดห้วง ร่างทั้งร่างเย็นเฉียบราวกับจมดิ่งอยู่ในความมืด แต่เมื่อดวงตาค่อยๆปรับโฟกัสเขาพบว่าตัวเองยังอยู่ที่เดิม ห้องไม้เก่าผนังแตกร้าว แต่ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีร่างของหญิงสาว ไม่มีเงาดำไม่มีเสียงกระซิบ เขาหอบหายใจฝ่ามือสั่นเทาเอื้อมแตะลำคอ ยังรู้สึกถึงแรงบีบเมื่อครู่ราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นจริงๆเขาค่อยๆลุกขึ้นยืนโงนเงนเหมือนคนเพิ่งผ่านฝันร้าย แต่ทันใดนั้น สายตาของเขาหยุดลงที่พื้นห้อง ที่เดิมที่เคยมีร่างของเธอ ตอนนี้เหลือเพียงเงาสะท้อนของเขาเอง และในเงานั้น มีเงาอีกเงายืนอยู่ข้างหลัง รอยยิ้มบางๆของหญิงสาวยังคงอยู่ แต่เสียงของเธอ หายไปแล้ว เขาถอยหลังช้าๆขณะที่แสงแรกของรุ่งเช้าส่องผ่านหน้าต่างเก่า เงานั้นจางลงทีละน้อยก่อนจะหลอมละลายไปกับแสงสว่าง ทุกอย่างเงียบงันมีเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง ราวกับทุกสิ่งเป็นเพียงภาพลวงตา หรือบางที อาจเป็นอดีตที่เพิ่งได้รับการปลดปล่อย เขาเหลือบมองรอบห้องเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะก้าวออกจากที่นั่น และไม่หันกลับไปอีกเลย